ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับในคลิปนี้จะเป็นโจทย์ลักษณะที่เกี่ยวข้องกับ x บวก1ส่วน x เท่ากับ n และ x ลบ1ส่วน x เท่ากับ n เป็นวิชาคณิตของชั้นม.3 ซึ่งถามว่าไอ้รูปร่างแบบนี้มันคืออะไรก็ n มันก็คือคำตอบของไอ้รูปร่างด้านหน้าเข้าใจไหม เข้าใจแหละ มันก็จะเป็นบวกกับเป็นลบประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดอธิบายตรงนี้มันจะเข้าใจค่อนข้างยากนิดนึงเพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างดีกว่าดูสูตรก่อนดีกว่า ถ้า x บวก1ส่วน x เท่ากับ n แล้ว อย่างแรกก่อนเลย x กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2เท่ากับ n กำลัง2ลบ2 n กำลัง2ลบ2เนี่ยมันก็คือคำตอบของไอ้ด้านหน้านั่นเอง เข้าใจไหม อ่ะเอาเป็นว่าสูตรมันคืออันนี้ก่อนเดี๋ยวไปทำตัวอย่างให้ดูแล้วก็อีกอันนึง x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3มันก็จะเท่ากับ n กำลัง3ลบ 3n n กำลัง3ลบ 3n มันก็คือคำตอบของไอ้ด้านหน้านี่แหละ คำตอบ ใช่มันคือคำตอบ มันเอาไว้หาให้ง่ายขึ้น เขาอาจจะไอ้ตรงเนี้ย x บวก1ส่วน x เท่ากับ n n มันจะเป็นจำนวนอะไรก็ได้มันอาจจะเป็น4แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า x บวก1ส่วน n เท่ากับ4เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า n เนี่ย คือ4 n เท่ากับ4ถูกไหมแล้วอันเนี้ยตามสูตรอะถ้าเกิดเขาถามอันเนี้ย สูตรมันก็คือ n กำลัง2ลบ2ถูกไหมเพราะฉะนั้น n ก็แทนเป็น4กำลัง2ลบ2แล้วก็คิดหาคำตอบออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคำตอบของ ไอ้ตัวด้านหน้านั่นเอง เข้าใจไหมเข้าใจแหละอันนี้เป็น x บวก1ส่วน x เท่ากับ n แล้วอีกอันหนึ่งมันคือ x ลบ1ส่วน x เท่ากับ n โอเคเดี๋ยวเขียนให้ดูอีกแผ่นหนึ่งเพราะกระดาษหมด โอเคจากเมื่อกี้ ที่ x บวก 1ส่วน x เท่ากับ n สูตรมันก็คือ สูตรมันก็ตามนี้ถูกไหมที่เขียนให้ดูและทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนให้มันเป็นรูปร่างนี้มั่งไอ้ข้างล่างเนี้ยมันคือข้างล่างทั้งหมดเนี่ยเลยนะมันคือรูปร่างแรก เครื่องหมายเป็นบวก ส่วนที่กำลังจะเขียนให้ดูเนี่ยมันคืออันที่เครื่องหมายเป็นลบ โอเคนะ ถ้า x ลบ1ส่วน x เท่ากับ n ถ้า x ลบ1ส่วน x เท่ากับ n แล้ว x กำลัง2ลบ1ส่วน x กำลัง2มันก็จะเท่ากับ n กำลัง2บวก2ซึ่งถามว่ามันต่างอะไรกับเมื่อกี้ไหม ก็ไม่ ก็คือถ้าเกิดเขาให้ x ลบ1ส่วน x เท่ากับ ไม่ใช่ n และ n เป็นจำนวนอะไรก็ได้ถ้างั้น มันก็จะเท่ากับ3ถูกไหมสมมุติ x ลบ1ส่วน x เท่ากับ3เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ n เท่ากับ3โอเคนะ แล้วถ้าเกิดเราได้ n เท่ากับ3แล้วเขาถามว่า x กำลัง2ลบ1ส่วน x กำลัง2เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ คือขั้นต้นอ่ะโจทย์เขาต้องให้อันนี้มาก่อนให้มันว่ามันเท่ากับเท่าไหร่จากนั้นพอเราได้ค่า n มาปุ๊บเราก็จะเอามาแทนในสูตร ซึ่งเขาจะถามมันอีกทีนึงว่าคำตอบของรูปร่างแบบนี้จะได้เท่าไหร่ซึ่งมันก็จะมีสูตรมาให้ก็คืออันนี้ n กำลัง2บวก2 หรือไม่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดมันเป็นเขาถามเป็น x กำลัง3ลบ1ส่วน x กำลัง3ก็จะเท่ากับ n กำลัง3บวก 3n แค่แหละ ก็แค่เอา n มาแทนในสูตรแล้วก็หาคำตอบได้เลย โอเคนะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูคาดว่าน่าจะมีแค่7ข้อ โอเคไหม สำหรับใครที่มาดูเตรียมสอบเข้าโรงเรียนอะไรเนี่ย แนะนำว่าอย่ารอดูอย่างเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าจะทำแค่ไม่เยอะ วันละคลิปแล้วก็ไม่ได้ลงเนื้อหาอะไรเยอะมากด้วย แนะนำว่าให้ไปเอาหนังสือที่เคยเรียนมาทั้งหมดนะ หามาให้ครบก่อนเลย แล้วก็จัดเป็นวิชาวิชาแยกไว้แยกไว้มันจะได้ดูไม่เยอะมั้ง แต่ที่เคยอ่านเขาสอบนี่ก็เป็นปึกเหมือนกัน ให้เอาหนังสือมา รวมๆไว้3ปีที่เราเรียนมา แยกเป็นอะไรนะ สอบอะไรกันบ้างก็แยกๆไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นั่งอ่านให้ครบ อ่านให้ครบทั้งหมดเลย อ่านกระจายกระจายให้หมดอ่ะ ไม่ต้องลงลึกแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งมากอ่ะ เนี่ยเป็นเทคนิคที่ใช้ตอนสอบเข้า ซึ่งถามว่าแล้วมันใช้ได้ผลไหม ก็เหมือนจะใช้ได้ผลนะ เพราะก็ยังไม่เคยพลาดเหมือนกัน ฮิฮิไม่บอกดีกว่า สอบโรงเรียนอะไร <laughs> โอเค ไปดูตัวอย่างดีกว่า หลังจากพลาดเรื่องตัวเองมาแป๊บหนึ่ง ตัวอย่างเอาเป็นอะไรดี7ข้อเหรอ7ข้อก็ต้องเลือกมาแล้วสิ โอเค เดี๋ยวเขียนโจทย์แป๊บหนึ่ง พรึบได้โจทย์แล้ว <laughs> โอเค ถ้า x บวก1ส่วน x เท่ากับ6จงหาค่า x กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2คุ้นไหม ไม่คุ้นก็ต้องคุ้นแหละ เพราะเพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้ x บวก1ส่วน x เท่ากับ6จริงๆแล้วอันนี้มันก็คือ n นั่นเอง เพราะฉะนั้น n ในข้อนี้เท่ากับ6เข้าใจไหม ตามสูตรเลยนะ คือตามสูตรเนี่ยจริงๆมันคือ x บวก1ส่วน x เท่ากับ n ถูกไหม แต่เนี่ยเขาบอกว่า x บวก1ส่วน x เท่ากับ6เพราะฉะนั้น n ที่เคยอยู่ตรงเนี้ย n ก็เท่ากับ6ไง เข้าใจไหม เขาแค่เอา6มาแทน n เพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ6โอเคนะ มันจะได้เอาไปแทนในสูตรได้แค่แหละ เพราะฉะนั้น จุด3จุดคือเพราะฉะนั้น โอเค x กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2สูตรเมื่อกี้คืออะไรนะ เท่ากับ n กำลัง2ลบ2ถูกไหม เราได้ค่า n มาแล้วคือ6เพราะฉะนั้นก็แทนไปเลย n ก็คือ6กำลัง2ลบ2 6 5 3 0 6 6 3 6 6กำลัง2ก็คือการเอา6คูณ6 2ตัว6 6 3 6ลบ2เท่ากับ36ลบ2เท่ากับ34ถูกไหมเนี่ย ถูกเนาะ เพราะฉะนั้น x กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2เนี่ย มันก็จะเท่ากับ34นั่นเอง34นะ โอเค แค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน มันก็แค่ ได้ไอตัวแบบนี้มา แล้วก็ไปแทนในสูตรแค่แหละ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเขาถาม x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3ก็แค่เอา n ไปแทนในสูตรนี้เท่านั้นเอง แล้วก็คำนวณออกมาหาคำตอบ โอเคนะ อ่ะ ไปข้อต่อไปเลยดีกว่า รู้สึกว่าตัวอย่างจะไม่ถึง7ข้ออีกแล้ว โอเค ข้อนี้เป็นรูปร่างที่เป็นบวกไปแล้ว ข้อนี้เป็นรูปร่างที่เป็นลบบ้างแล้วกัน ถ้า ข้อ2อะ ถ้า x ลบ1ส่วน x เท่ากับอะไรดี เท่ากับ 4 แล้วกัน จงหา x กำลัง3ลบ1ส่วน x กำลัง3ฝึบ โอเค จากอันนี้ x ลบ1ส่วน x เท่ากับ4เพราะฉะนั้น n ในข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่ n ในข้อนี้เท่ากับ4แล้วจะหา x กำลัง3ลบ1ส่วน x กำลัง3ได้ ก็มาจากสูตร n กำลัง3ลบ 3n นี่แค่นี้เองเราได้ n เท่ากับ4มาแล้ว แล้วเราก็ n มาแทนได้เลย ก็จะเป็น4ยกกำลัง3ลบกับ3คูณกับ4แค่นี้แหละ4ยกกำลัง3ก็คือ4คูณ4คูณ4 3ตัวนั่นแหละ4 4 16 16คูณ3ได้เท่าไหร่นะ14เอ้ย10เลขง่ายๆดันทำไม่ได้4 4 16แล้วก็คูณอีก4 6 4 2 4 4 1 4 5 6อ่ะ64โอเค อ่ะ4 3 12 64ลบ12เอ๊ะเดี๋ยว สูตรผิดปะเนี่ย อ๋อสูตรผิดจริงๆโอเค นี่ไงหลุดจริงๆอ่ะ อันนี้คือ x ลบ1ส่วน x มันเท่ากับ4ถูกไหมถ้าเกิดว่าเครื่องหมายมันเป็นลบเนี่ยสูตรที่เรามาแทนอ่ะมันต้องเป็นเครื่องหมายบวกโอเคนะบวกบวกเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่64ลบ12มันคือ64บวก12เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ76แค่แหละคำตอบของ x กำลัง3ลบ1ส่วน x กำลัง3เท่ากับ76นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งแล้วกัน กลายเป็นว่าจาก7ข้อก็เหลือแค่3ข้ออีกแล้ว ไม่ตรงตามเป้าหมายอีกแล้วช่างมันดีละไม่เปลืองกระดาษ <laughs> หรือเปล่า ถ้าข้อไหนดี มีข้อ1กับข้อ2เลือกอะไร โอเค สรุปเอาข้อ1กัน ดีมากเลือกได้ดีมาก <laughs> root a ลบ1ส่วน root a เท่ากับ8จงหา a บวก a ยกกำลังลบ1โอเครูปร่างแปลกไปไหม ตัว x ไม่มีมีแต่ตัว a และแถมติด root ด้วย แล้วก็จงหา a บวก a กับยกกำลังลบ1มันคืออะไรเอ่ย เอาตรงนี้ก่อนละกัน a บวก a ยกกำลังลบ1จริงๆแล้วมันก็คือ a บวก1ส่วน a ไอ้ a ยกกำลังลบหนึ่งเนี่ย มันก็คือหนึ่งส่วน a มันเหมือนกัน แต่ว่าเขาเขียนไม่เหมือนกันเฉยๆ โอเคไหมก็คือมันเป็นการย้ายลงไปอ่ะ คือตอนแรกอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นกำลังติดลบ เพราะฉะนั้นก็ต้องย้ายมันมาอยู่ข้างล่าง ให้กำลังมันกลายเป็นบวกหนึ่งแต่ว่ากำลังหนึ่งมันก็คือตัวเดิมมาแหละ ก็เลยไม่เขียนไง เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น a บวกหนึ่งส่วน a เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้หาก็คือ a บวกหนึ่งส่วน a แค่แหละ จบ แล้วดูจากอันนี้ ถ้าตามสูตรเนี่ยมันคือ x ลบหนึ่งส่วน x เท่ากับแปดถูกปะแต่อันเนี้ยมันดันไม่ใช่ x มันกลายเป็น root a ซะงั้น ซึ่งจริงๆแล้วตัวแปรมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะขอให้มันเป็นตัวเดียวกัน ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในทีนี้มันมี root สมมุติว่าตัว x ให้ตัว a มันเป็นตัว x แล้วกัน จริงๆตัว a ก็ได้ตัวอะไรก็ได้ตัวแปรถ้างั้นจัดการกับ root ก่อน ซึ่งวิธีก็แค่ยกกำลังสองทั้งสองข้างทั้งด้านนี้เลยนะ ใส่วงเล็บก่อนแล้วค่อยยกกำลังสอง อันนี้ก็ใส่กำลังยกกำลังสองฟึบ root a ลบหนึ่งส่วน root a ยกกำลังสองเท่ากับแปดยกกำลังสองโอเคแปดแปด64ยกกำลังสองเหรอ สูตรคืออะไรนะ อ๋อ ใช่ หน้ากำลังสอง root a ยกกำลังสองก็คือ a root a ยกกำลังสองก็ประมาณเนี้ย root a กำลังสองถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือ root a คูณกับ root a ถ้าเกิดมันคูณกันแบบเนี้ยคำตอบที่ได้มันก็คือ a นั่นเอง โอเคปะถ้าเกิด root สามคูณกับ root สามคำตอบที่ได้มันก็คือสามนั่นแหละ โอเคไหมอ่ะ โอเค อันนี้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ พอยกกำลังสองเสร็จแล้วมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นสูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสอง อันนี้คือหมายลบเนาะ ลบสองหน้า อันนี้คือหน้าหลัง ลบ a หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวก หลังกำลังสองหลังกำลังสองหนึ่งยกกำลังหนึ่งยกกำลังอะไรมันก็ได้หนึ่งอยู่ดี แล้วก็ root ยกกำลังสองก็กลายเป็น a ธรรมดา จบแค่แหละ ต่อมาตรงนี้เท่ากับ64นะ อันนี้2คูณกับ root a คูณกับ1ส่วน root a root a คูณกับ1ส่วน root a ตัดโอ้ยไม่ติดอีก ตัด ตัด โอเคนะ พอตัดเสร็จปุ๊บ จะเหลือ2คูณกับ1เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น a คูณกับ2คูณกับ1ได้2 a ลบ2บวก1ส่วน a เท่ากับ64อ่ะ กระดาษไม่พออีกแล้ว สรุปก็ต้องไปแผ่นใหม่อยู่ดี ไม่ใช่แผ่นใหม่บอก เรารักโลกเราต้องใช้หน้าหลัง <laughs> a ลบ2อะไรนะ เมื่อกี้ อ๋อ บวก1ส่วน a เท่ากับ64 อ่ะก็เข้าใกล้ความสำเร็จแล้วมั้งอุ๊ไม่เห็นเหรอเนี่ย อ่ะ เห็นแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น a ลบ2บวก1ส่วน a เท่ากับ64ลบ2ย้ายมาฝั่งขวา เครื่องหมายลบก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้น a บวก1ส่วน a เท่ากับ66โอเคนะ มันก็จะกลายเป็น66พอเป็น66ปุ๊บ ซึ่งสิ่งที่โจทย์เขาถามเมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาอยากได้ a บวก1ส่วน a ถูกไหม a บวก1ยกกำลังยก a บวก a ยกกำลังลบ1อ่ะโอเคพูดถูกสักทีลิ้นพัน แต่ไอ้รูปร่างเนี้ยมันก็คืออันเดียวกับ a บวก1ส่วน a ซึ่งอันเนี้ยพอเราแก้ไอ้อันเนี้ยเสร็จปุ๊บยกกำลังสองเสร็จปุ๊บ มันก็ได้ a บวก1ส่วน a เท่ากับ66เลย ซึ่งมันตรงกับที่โจทย์เขาต้องการไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้ a อะไรของเขาเนี่ย มันก็เท่ากับ66นั่นเอง โอเคไหมโอเคเนาะอ่ะโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็เนื้อหาก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวพูดถึงการสอบเข้าอีกนิดนึง ไอ้สอบเข้าเนี่ยก็คือ เนื้อหาที่จะสอบแน่นอนมันก็คือเนื้อหาที่เราเรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 อยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะออกเรื่องอะไรบ้าง หรือบางเรื่องเนี่ยเขาก็อาจจะเกรียนเราโดยการไม่ออกเลย โอเคไหมที่ผมรู้เนี่ยก็คือ ผมเพิ่งสอบมาแล้ว เขาออกไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อยหรอก เขาออกยากมาก ถึงจะอ่านมาครบยังไงก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราอยู่ดี คือมันเป็นเรื่องที่เราเรียนแหละ แต่ว่าเราต้องใช้จินตนาการขั้นสูงในการสอบ เอาเป็นวิชาคณิตอย่างเงี้ย เราแทบจะไม่ต้องจำสูตรอะไรเลย เราแค่ต้องจำสมบัติของบทต่างๆที่เราเรียนให้ได้ อ่านกระจายกระจายมาอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิทยาศาสตร์ เราก็แค่อ่านแค่ทฤษฎี สูตรเสริญไม่ต้องไปจำมันเยอะหรอก จำแค่ทฤษฎีอย่างเดียวเยอะๆพอ ส่วนถ้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษนี่ก็แค่รู้ศัพท์ให้มากๆแค่แหละ ที่ผมไปสอบมาเป็นสอบวิทย์คณิต ก็ถือว่าทำได้เยอะอยู่ ถึงจะไม่ได้คะแนนเยอะเท่าไหร่ก็ตาม โอเคนะ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ ขอให้โชคดี